สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องซูเปอร์บอยครับ วันเนี้ยพี่ก็ จะพา มาทำไอ้ มาม่าที่เขาบอกว่า ไอ้อะไรนะลอยลอยลอยฟ้า อ่า ที่เขาแบบว่าใน TikTok ที่แบบว่าเขาฮิตกันเลยอะแบบโคตรเท่อะที่แบบเขาบอกว่ามีแบบ แรงน้องอะไรนะ น้อมนงน้อมธงน้อมถ่วง อะไรนะ
แรงโน้มถ่วง
เออแรงโน้มถ่วงใช่ไหม อ๋อเออนั่นแหละ ผมแล้วแล้วผมอะไปดูมา จากอ่าช่องอ่า อะไรนะ เฟิร์นเฟิร์นฟอร์ฟันอะอ่าเดี๋ยวพี่จะทิ้ง อ่า หน้าหน้าไอ้นี่ของเขาไว้นะฝั่งนี้เลย อ่าแล้ววันเนี้ยพี่ก็จะมาทำ เป็นสองแบบนะแบบว่าเป็น มาม่าเกาหลีหนึ่งแล้วก็เป็นมาม่าธรรมดาหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวพี่อะ จะเสกมา โอ้ เฮ้ย ทุกคน มาเฉยอะแค่เสกเฉยๆอะเนี่ย
What? What the fuck?
เออ โอ้โห เล่นใหญ่นะเล่นใหญ่นี่นะอันนี้ก็เป็น นี่นะมาม่าต้มยำกุ้งนะนี่ อ่า ไม่เปิดให้ดูนะว่าจากร้านไหนนะไปทายกันเอาเองนะเพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะ เออ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอ่ะมาเลยนะโอ้ ไม่เฉยไม่เฉยไม่เฉย เฮ้ย ไม่ทุกคนมาอีกแล้วอะทำไมมันฮะเสกง่ายจังโอ้โห
นะ เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นมาม่าเกาหลีและสไตล์เกาหลีอ่ารส ไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งนะนี่นะ นี่นะนี่นะเออ ไม่ได้โชว์นะว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะไปทายกันเอง รู้จักกันอยู่แล้วแหละ ร้อยเขาเป็นสปอนเซอร์ถึงจะ อ่า เปิดเผยอืม
Somewhere
อืม พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปทำละอ่า เดี๋ยวพี่ขอไปเตรียมของอะไรก่อนนะ ครับก็นี่นะนี่ ต้มน้ำแล้วนี่นี่ รอให้น้ำเดือดนะประมาณ เอ่อสามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์นะ ก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะใช่เพราะว่ามันต้องใช้ความร้อนมากเพราะว่า เนี่ยเนี่ย มันเป็นเส้นแข็งๆไงมันต้องใช้น้ำร้อนอุณหภูมิสามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์
Nice.
อ่าที่ต้องทำอ่ะนะ
แปลว่า
ฮะ
แปลว่า
อ่าเออลืมกันไปนิดเดียว
<laughs>
อ่านี่นะพี่อันนี้อันนี้พี่จะทำของต้มยำกุ้งก่อนนะนี่นี่นี่นะ อ่าต้มยำกุ้งนะ เดี๋ยวพี่ขั้นแรกเลยเราต้องต้มก่อนถ้าไม่ต้มเราจะไม่สามารถทำไอ้นี่ได้ อ่า คนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าว่าทุกคนจะทำได้อ่ะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
อ่านี่ก็เสร็จแล้ว
มันยังแข็งอยู่เลยนะ
ฮะ
มันยังแข็งอยู่เลยนะ
อ๋อเหรอ เออ ลืมลืมลืม
ก็เพิ่งเอาลงอะนะ
อ๋อ ก็ใช่ไง ก็ลืมไปเฉย เอ็งเอ็งคิดว่าพี่อ่ะพี่จะทำได้ไหม หึ
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมดูถูกสองร้อย ไอ คิว พี่แถวฮะ พี่อ่ะ ก็ไม่เคยทำหรอกแต่พี่เห็นเขาทำอ่ะพี่ก็อยากรู้ว่าพี่จะทำได้ไหมแม่งโคตรเท่อะน้องๆ พี่ก็แบบว่า คนเราทำทำกันได้ไงอ่ะ แบบว่าอ่าพี่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้นแบบเนี้ย อืมแบบว่าถ้าน้องอยากรู้อะว่าน้องจะทำยังไงอะเดี๋ยวพี่จะทำเนี่ยไว้ฝั่งนี้เลยนะ อืมเห็นยังอืม นั่นแหละ พี่ก็จะทำตามอย่างนั้นแหละอ่า ก็แบบว่า คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ถูกปะ อืม ถ้าเกิด แบบว่าดูไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะก็ ไปดูในช่องของ พี่เฟิร์นฟอร์ฟันได้นะ
Okay.
อืมเดี๋ยวพี่ขอตัวไปต้มมาม่าก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอตอนที่เรากำลังจะทอดกันเลยไป ครับก็ นี่นะพี่ก็ทำมาเสร็จแล้วนี่นี่ไง อ่าอันนี้แบบเป็นธรรมดานะอันนี้แบบเป็นเกาหลีเส้นมันแตกต่างกันเลยเห็นไหม อ่าเส้นนี้มันแบบว่ามันจะ แบบว่าผอมแห้งแรงน้อยนะอันนี้แบบว่า กินข้าวเยอะหน่อยมันก็จะแบบว่าจะอวบๆหน่อยๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวพี่จะทำการทอดนะพี่ไม่รู้ว่ามันจะเละหรืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกัน
ไปตลอด
ครับก็นี่นะนี่เดี๋ยวพี่จะเอาใส่นะนี่ นี่นะอ่ะใส่ อ่ะ นี่ทุกคนมันกระ ทุกคนมันกระจายอ่ะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
นี่นะ ถ้าเกิดใครอยากทำนะถ้าเป็นเด็กๆหนูๆอ่ะห้ามทำตอนที่อยู่คนเดียวนะ ต้องมีมีผู้ปกครองด้วยนะอยู่ใกล้ๆอ่ะเพราะว่าเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยน้ำมันมันจะ ร้อนมันจะไอ้นี่ใส่เรานะ เข้าใจปะ เออ พี่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วผู้ปกครองเลยไม่ต้องไหมเนี่ยเข้าใจปะ เนี่ยครั้งแรกแล้วไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะอันนี้หรือเปล่าแต่พี่ว่ามันน่า น่าจะยังอะ ข้างล่างเริ่มอะนะ น้องๆเริ่มไหม้แล้วข้างล่างน้ำมันมันกระเด็นมากเลย ตรงนี้ทุกคนใกล้แล้วทุกคน เฮ้ยโคนใกล้แล้ว ข้างล่างอะใกล้แล้วแต่ข้างบนอะ ดูเหมือนง่ายนะ แต่โหกว่าจะเสร็จมันต้องแบบว่า ให้มันฟิวชั่นกันให้มันลงตัวกันนะน้องๆ คนที่ทำได้ไม่ธรรมดานะผู้หญิงทำเลยนะ พี่อาจจะไม่ได้คุยเยอะนะเพราะว่าพี่ตั้งใจทำอะสุดฝีมือจะให้น้องๆดูอะ เพราะพี่ก็ทำเป็นเหมือนกันนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยทุกคน เฮ้ย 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 ทำได้เฉย เฮ้ยก้าวแรกของชีวิต
Nice.
นี่นะครับน้องๆ เฮ้ยทำสำเร็จเฉยอะทุกคน แต่ถ้าใคร ใครถ้าใครไม่ว่างอย่างนี้ทำไม่ได้นะน้องๆมันใช้เวลานะ แบบว่า แบบว่าแบบทำอย่างนี้ได้นี่โหต้องเป็นลูกของอะไรโรเบิร์ตแอลสไตน์ใช่ไหม ที่แบบว่า อะไรนั้นถ่วงโลกนะ พี่ก็เป็นเป็น อ่า ลูกศิษย์ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะ ใช่ไหม ใครเป็นผู้นี่โลกนะ
เออช่างมันเถอะ
อันนี้ที่ผมทำนี่ผมผมไม่ได้ทำผมจะกินเองนะ แล้วผมจะ ทำให้แฟนทำให้แฟนผมกินนะ เพราะแฟนผมชอบกินมาม่าอะไรเงี้ยอืม เนี่ยทุกคน เฮ้ย ทำได้ด้วยหนูน่าจะตั้งไหม เอ้ย ว้าว ทำได้เฉย นี่นะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น มาม่าเกาหลีนะที่พี่จัดเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวพี่ก็จะทำเหมือนเดิมอ่ะ อ่าอันแม้ว่า อันนี้ก็จะเรียวๆหน่อยนะเพราะว่า อืมแบบว่ามันต้องเลียวมันยากสำหรับผมนะเพราะผมเคยทำครั้งแรกไง อ่า อันนี้โอเคไหมตัวถ้าทำ นี่ ก็ต้องเทไปเหมือนเดิมเหรอ
เอ้ยมันมันเยอะไปจับเยอะไปจับนิดเดียวพอไงขยายก่อน ขยายเส้นมันก่อน
โอเค นี่นะให้จะลงมาแล้ว
อ่ะ
โอ้ทุกคนอันนี้ก็ ถ้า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 เกิดแบบทำร้อนๆอย่างเงี้ย มันทำเร็วมากเลยนะทุกคนแต่ว่า มันแบบว่ามันกระเด็นใส่ผมเยอะมากเลยนะ
ไม่หนีบขึ้นมาอีกหน่อยแล้วมันตกหมดแล้วอะ
ด่ากู เนี่ยหนูหนูห้ามไปทำตามนะต้องให้ผู้ใหญ่ดูนะ ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิด ไม่ทำทำอยู่คนเดียวจะเป็นเหมือนพี่เนี่ย โอ้ร้อนว่ะ พองไว้เลยนี่
ปากห้อย
มันเป็น character
Nice.
เข้าใจวะ ใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน โอ้ ดาดเลยนะทุกคน
ได้เฉย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ได้แล้วนี่นะทุกคนนี่ แดงนิดนึงนะ บอกแล้วอย่าอย่าซ่า
ถ้าไม่ใช่เป๊ปซี่เหรอ
ถูกต้องแล้วค่ะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
พอแล้วมั้งเนาะพอแล้วมั้งเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยพอแล้วมั้งเนาะ
อืม
ทุกคนดู เฮ้ย ก็ไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าผมจะทำได้ขนาดเนี้ยอืม เดี๋ยว รอแบบว่าตอนที่แบบ ไปใส่จานเลยเนาะรอแบบว่าพี่ไปตั้งโต๊ะก่อนไป
A few moments later.
ครับก็นี่นะ ทำเสร็จแล้วนี่ นี่อันนี้ของผมนี่ที่ผมทำ นี่ดูดิ โอ้ โหทำเสร็จแบบว่า โอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองกิน ธรรมดาก่อนนะตัวลองกินธรรมดา
แต่ว่ากลิ่นมันหอมเลยนะ
เหรอ
ใช่
อืม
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 อืมเสียงแบบมันกรอบมากเลย
อืมกรอบมากเลย อืม
อันนี้เราไม่ได้ใส่ผงมาม่าเลยอะอร่อยมากเลยอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Okay. Yeah.
อือเกินไปมุ้ย
อืม
เอาเอ๊ะเอ๊ะเห็นเห็นเขาทำกันนะ เนี่ยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ทำให้ดู เฮ้ย
ไม่พูด
เกินไปมุ้ย อืม แต่ว่ามันก็จะจืดไปนะพี่ก็มีเนี่ย
แล้วเขาจะทำเนี่ย อืม
อันนี้เขาไม่ตัดนะอันนี้เขาลงเลยนะลงอย่างนี้นะ นี่อันนี้ของตัวของของเขาจะเป็นอันนี้นะนี่ผงผงผงมาม่าเกาหลีแต่ไม่บอกนะว่าของใครเพราะก็บอกแล้วไงว่าเขา ไม่ได้จ่ายแต่ว่าเขาจ่ายเดี๋ยวผมจะมา ไอ้นี่เดี๋ยวผมขอวางก่อนเดี๋ยวผมทำให้แฟนผมก่อน นี่
เอาลง
ตัวจะทำยังไงไม่ไม่ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่เอาไม่ใส่อันนี้เลยแค่ผงมัน
นะ
อืม
นี่ทุกคนผงผงมันจะเป็นสีเนี่ยเนี่ยเป็นขอบอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นขอบอย่างนี้นะอ่าโอเค ไหนเราตรงไหน
ตรง เนี่ย
โอ้มันทำไมกล้องไม่โฟกัสเลยอ่ะ ไม่ใช่กล้องโทรศัพท์
Somewhere.
เนี่ย อืม
พอแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ไหนเราเราเราลองมาชิมอันนี้กันดีกว่าไหนตัวลองชิมกัน แบบว่ามีผง
โอเคนี่
มันก็มาม่าใช่ไหม
อืม อร่อย
มันก็มาม่านะ
ให้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืมมันก็
มัน
ถ้าใครอันเนี้ยมันรสชาติมันเหมือนนี่ไหมมันทำอย่างเหมือนเหมือนเรากินช้างน้อยอะ
เอออร่อย
ตอนเด็กน้อยอะ
แต่ว่าพอเวลาทอดแล้วมันกลิ่นมันหอมอยู่นะ
อืมเหรอ
โอ้โหเสียงดังกร
อื้อหือเกินไปมุ้ย หืม ทุกคน อร่อยอร่อย ก็ ผมว่าแปลกดีนะอืม
เดี๋ยวลองอีกอันนึง
อ่ะตัวถือให้เขา เรียวๆไปเลยอันเนี้ย จะได้ตัดง่าย
โอ้แม่โทรมา
ทำไมอ่ะ
มันอันนี้มันเหมือนกระจุกว่ะ
เอาก็จง
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
จงโทรศัพท์เมื่อกี้บอกว่าโทรศัพท์ เมื่อกี้โทรบอกโทรหาเป็นโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ก็ได้
นี่ นี่คือซองสีดำเกาหลี น่ากินมุ้ยจี เดี๋ยวตัวตัวลองชิมก่อนเลย
อืม
รสชาติเป็นไง
อันนี้กรอบมากเออข้าวจมูก
อืม
เออ แต่ว่าอันนี้อันนี้กลิ่นหอมกว่านี้
อือหือกลิ่นแรงมากเลยนะ ถ้าใครแบบโอ้ฉุนนะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ลอง ลองกินนะ
กินอันนี้อันนี้อร่อย แต่ว่ารสชาติมันโอเคทั้งสองอัน
โอ้ ฉุนทุกคน แต่ถ้าถ้าเกิดเนี่ยถ้าถ้าสองเนี่ยตัวให้ไหน
ใช่อันนี้อันนี้มันมีกลิ่นหอม แต่ว่าแต่ว่ารสชาติให้อันนี้
เออเหมือนกัน ผมผมชอบรสชาติอย่างนี้เพราะว่ามัน มันถูกปากมากกว่า เพราะว่าอันนี้อันนี้เรากินจนเบื่อแล้วอันเนี้ย อืม <coughs> อืม อืม อืม
มันเข้าจมูกอันเนี้ย
อืมอืม
แต่ว่าเข้าจมูก
อืมนั่นแหละ
อืม อร่อย
เกินไปมุ้ย
เป็นโควิด
ตรวจแล้ว อืม <coughs> อ่ะ เราปิดคลิปนี้ดีกว่า อ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินต่อค่ะ
อืม ผมว่า ทุกคนก็ทำกันได้นะแต่ว่าอืม แต่ว่าถ้าสมมติจะทำกันอะเด็กน้อยก็ต้อง ให้ผู้ปกครองมาเพราะว่าอ่า กระทะเนาะ มันต้องใช้แบบน้ำ <coughs> ใช้แบบน้ำร้อนอะ แล้วแบบว่ามันต้องใช้อุณหภูมิที่แบบโอ้โหสามร้อย ห้าสามร้อยสาม ได้สามสิบห้าฟาเรนไฮต์อ่ะอืมมันแบบร้อนจี๊ดเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอ่ะจะไปทำก็ทำได้นะเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งอ่าชื่อ ของพี่เฟิร์นนะเฟิร์นฟอร์ฟันนะเอาไว้ใต้ข้างล่างนะ อืมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ลืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อแล้วก็กดกระดิ่ง
กิ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วก็ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำอะไรอ่ะก็คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างนะ แบบว่า ถ้าอันไหนที่แบบน่าสนใจผมก็จะทำอืม ก็แบบว่า ตอนเนี้ยขอลาตัวไปก่อนนะ
ขอลาตัวไปก่อน
เอาเอา
ขอขอตัวลาไปก่อน
เอาเหรอ ขอขอตัวลาไปก่อนนะ see you again goodbye.
บ๊ายบาย